สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CMTH eSport นะครับผม นี่เป็นวิดีโอแรกนะครับที่ผมจะเอาลง YouTube ก็จะสอนเกี่ยวกับการใส่อักขระ ตัวละครนะครับผมในเกม PB นะครับ ซึ่งมันจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วก็คือผมก็มีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็ เข้าเกมนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่Google นะครับ พิมพ์ไปว่า อักษรพิเศษนะครับผม ก็เลือกอันไหนหนึ่งนะครับผม ก็เท่าที่ผมรู้นะครับ ตัวที่ใส่ได้ก็จะมีเป็น ที่ผมลองใส่ได้นะครับผมก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ สองตัวนี้นะครับผม ก็ สมมติว่าเราจะใส่ตัวนี้นะครับผมก็ให้คลิกขวานะครับผม Copy นะครับแล้วกลับเข้าไปที่เกมครับผม พอเข้ามาที่เกมแล้วนะครับผม ไปทำการซื้อไอเทมเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นไอเทมนี้นะครับผม ตอนนี้เป็นช่วง ลดราคานะครับผมเหลือ 2,500 cash แต่ ปกติจะอยู่ที่ 4,900 cash นะครับผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าซื้อแล้วมันจะมีให้ใส่เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมต้องมาที่กระเป๋าสัมภาระนะครับ ยืนยันนะครับผม ให้ใส่ชื่อที่ต้องการนะครับผม เช่น แล้วถ้าจะใส่อักขระนะครับผมก็ กด Ctrl V นะครับผม วางไปนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อที่ต้องการอีกนะครับผมเช่น ตรวจสอบ ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าตัวอักขระเนี่ยมันไปเป็นอยู่ตัวสุดท้ายนะครับผม มันจะไม่ได้นะครับผมต้องมีตัวอักษรธรรมดาอยู่ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้ชื่อที่ต้องการแล้วนะครับผม กดตรวจสอบนะครับผมแล้วก็ยืนยันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ